สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Railway Channel TH กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนของโครงการรถไฟฟ้ารางเบาทั้ง 3 โครงการ 3 จังหวัด ซึ่งได้แก่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวเปิดเผยว่าการตัดลดงบประมาณของกระทรวงต่างๆ เพื่อให้รัฐบาลนำเงินไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 จะไม่ส่งผลกระทบต่อโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าของรฟม.ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากการก่อสร้างงานระบบโยธาใช้เงินจากแหล่งเงินกู้ โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาล ทั้งนี้การดำเนินมาตรการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 ของรัฐบาล ซึ่งวางกรอบเงินกู้จำนวน 1 ล้านล้านบาทเพื่อมาเยียวยาประชาชน อาจจะกระทบกับโครงการในอนาคตของรฟม.เนื่องจากการเวนคืนที่ดินสำหรับก่อสร้างโครงการใหม่จะต้องใช้งบประมาณของรัฐบาล ถ้าหากรัฐบาลต้องใช้วงเงินกู้สูง ก็อาจจะมีประเด็นเรื่องพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง และเพดานหนี้สาธารณะ ส่งผลให้โครงการก่อสร้างที่ยังไม่เริ่มดำเนินการ อาจถูกลดความสำคัญลงไปในการจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการที่อาจได้รับผลกระทบคือ โครงการรถไฟฟ้าในต่างจังหวัด ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการขออนุมัติเพื่อเปิดประมูลในปี 2563 และปี 2564 ได้แก่ รถไฟฟ้ารางเบา จังหวัดภูเก็ต วงเงินการลงทุน 35,000 ล้านบาท รถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดเชียงใหม่ วงเงินการลงทุน 27,000 ล้านบาท และรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดนครราชสีมา วงเงินการลงทุน 8,000 ล้านบาท ซึ่งถ้าหากรัฐบาลต้องกู้เงินมาเยียวยาประชาชนก็จะเป็นภาระผูกพัน ต้องจัดสรรงบประมาณมาใช้คืนเงินกู้ในอนาคต เพราะฉะนั้นอาจจัดสรรงบประมาณมาเวนคืนที่ดินสำหรับโครงการก่อสร้างใหม่ๆที่ยังไม่เริ่มต้นก็อาจจะถูกลดความสำคัญลงได้ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นเพียงความเห็นเท่านั้น ต้องรอความชัดเจนจากสำนักงบประมาณ เป็นผู้ให้คำตอบจะดีที่สุดทางนี้ด้านการก่อสร้างงานโยธาในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และการเดินรถตลอดเส้นทางช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เพราะมีการผูกพันงบประมาณปี 2563 สำหรับการเวนคืนไว้แล้ว และถ้าหากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะแสดงความคิดเห็น ก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ และก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนทางรางของบ้านเราสำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ